โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบ ลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose
เป็นไง อ่ะเป็นยังไงบ้างพี่หนุ่มค่ะพี่หนุ่มค่ะพี่หนุ่มค่ะ
ในฐานะที่อาวุโสที่สุดนะคะ
ครับ ก็ วันนี้น่าจะเป็นวันบวงสรวงนะครับ ตามที่เรารู้กันนะครับ เป็นเรื่อง ภายในนะครับ แล้วก็สถานที่ถ่ายทำของเราเนี่ยก็มี ต้องบอกว่ามีอนุสรณ์สถานของพระองค์ท่าน ประดิษยฐานอยู่นะครับ
ค่ะ
เราก็เลยทำการวางพวงมาลาครับผมครับ
วันนี้ได้ทราบข่าวว่าได้รับมอบหมายจากพี่ปิ่นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อาปิ่นคงทราบว่าผมพอจะท่องบทสวดอะไรได้ครับ
ไม่พอจะหรอกค่ะถ้าท่องได้ขนาดเมื่อกี้ค่ะ
ครับก็เลยฝากฝังมาครับผมครับ
ค่ะ
ครับ
สุดยอด
ภาคภูมิใจกันขนาดไหนกับการได้เล่นละครเรื่องนี้ซึ่งเฉลิมพระเกียรติ
ให้เคนเป็นตัวแทนค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับแล้วยิ่ง เหมือนแบบยิ่งใกล้ใกล้ถึงวันปิยมหาราชแล้วเราก็ยิ่งแบบ <tsk> รู้สึกว่าอยากให้ละครเนี่ย on เร็วๆจังเลยอะ เราอยากแบบอยากให้ทุกคนได้ดูว่าแบบวิธีการเลิกทาสชีวิตทาสเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
ใช่ก็มีทั้งการเลิกทาสแล้วก็พระกรณียกิจต่างๆของท่านนะคะที่เราแบบจะนำเสนอให้เห็นในละครซึ่งแบบอยากให้ทุกคนได้ดูเพราะว่าเหมือนรับชมได้ทุกเพศทุกวัยอะค่ะแล้วก็ได้ความรู้ด้วยแน่ๆค่ะเป็นประวัติศาสตร์ไทยเองค่ะ
ใช่
ส่วนเรื่องการถ่ายทำก็ประณีตละเอียดอ่อนมากนะคะ เรื่องของการแต่งตัวเรื่องของฉากเรื่องของ แสงและไฟนะคะเหมือนหนังโฆษณาดีๆเรื่องหนึ่งเลยขอใช้คำนี้เลยนะคะคือออกมาสวยงามมากแล้วก็รับรองว่าทุกคนไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ เบลล่าเยอะสุดเสื้อผ้าเบลล่าเยอะสุด
ใช่ เสื้อผ้าเยอะมากค่ะ มีทั้งชุดในบ้านชุดออกงานอะไรต่างๆ แบบตามโอกาสต่างๆ ก็คือจะมีแบบใส่ชุดหมูแฮมอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
ถ้าเป็นอย่างชุดวันนี้ก็คือเป็น
หมูแฮม
ชุดหมูแฮม
ใช่เขาเรียกชุดหมูแฮม เป็นชุดแบบสมัยรัชกาลที่5ก็
ตอบ ยากมาก
วันนี้ก็จะเป็นชุดที่เต็มนิดนึงค่ะ
มีหลายชุดเหรอคะ
หลายชุดเยอะมากค่ะ อ๋อ พี่บุ๋มได้ใส่แต่ผ้าแถบใช่ไหมคะ <laughs> เป็น request ของผู้กำกับ
โอ้
ไม่โอ้โห
ขออนุญาต
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เป็นท่าแถบค่ะ เป็นแม่สีเรือนค่ะ เรียบร้อยมาก
เป็นเมียพี่ต้นเป็นเมียพี่ต้น
แต่งตัวน้อยค่ะ เป็นลูกของแม่ค่ะ แต่ว่าไม่ได้แม่เลยนะคะต้องบอกเลยว่าเรียบร้อยมาก ไม่ได้แม่มาเลยค่ะ เข้ากับตัวเองดีค่ะ
เลอจ้า
แม่คะ
เล่นยากไหมเนยครับเล่นเป็นคนเรียบร้อย
ไม่ยากเลยค่ะ ไม่ยากเลยเพิ่งปรับคีย์เสียงนิดนึงค่ะ ให้มันเบาลงค่ะ
พูดให้ช้า แต่เรื่องเนี้ยสงสารพี่ต้นมากสุดค่ะ เพราะต้องติดหนวด พูดไม่ได้ค่ะ
ก็ดีครับ
พี่ต้นถือว่าเป็นอุปสรรคครับอากาศร้อนแล้วเผื่อจะมีเหงื่อต้องติดหนวด
แพ้พี่ต้นแพ้กาว
สำหรับโดยส่วนตัวก็ผมว่าเป็นความยุ่งสำหรับผม ยุ่ง
ถึงให้พูดไง รู้เลยอ่ะ พูดไม่ได้อะ
ก็เป็น character ที่ทางพี่ปิ่น นะครับพี่สงผู้กำกับทีมงานได้วางมาแล้วว่า character ตัวละครนี้มันต้องมี รูปลักษณ์แบบนี้ครับ ติดหนวด
ไอมาโปรโมทเรื่องอะไรคะ
จริงๆ
ไม่ใช่
ไม่ต้องบอกว่าน้องมีงานน้องมีงาน
ใช่คือวันนี้หนูไม่ได้มีถ่ายค่ะ แต่ว่ามีถ่ายอยู่แถวแมทชิ่ง
ใช่ครับ
อยู่ก็เลยมาแถวนี้ค่ะ
ครับ
มากินข้าวกอง
ไม่ใช่ มาถวายพวงมาลัย ก็ต้องปรับเยอะเหมือนกันในเรื่องของการพูดการ กิริยาท่าทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะนิดนึงค่ะ เพราะว่า วิถีชีวิตคนสมัยก่อนกับคนสมัยนี้ก็ speed ต่างกันอย่างแรง
ใช่ ครับ
ไม้ถอดเสื้อเยอะค่ะ ไม้ถอดเสื้อ
ไม่เยอะไม่เยอะเท่าเคนเลยครับ ก็คงต้องยอมให้เคนเขาไปเรื่องถอดเสื้อเนี่ยก็พวกเราเป็นทาสจริง ๆ นี่ชุดเนี้ยเนี่ยปกติผมไม่ได้แต่งตัวหล่อขนาดนี้นะครับในเรื่องปกติก็จะเป็นแบบว่าถอดเสื้อ
อยู่บ้าน
ชมกันประมาณเมื่อไหร่ครับ
ก็จะได้ชมกัน
ตอนแรกก็ว่าจะเร็วๆนี้ค่ะ แต่เนื่องจากว่าฉาก ต่างๆ ก็มีการน้ำท่วมบ้าง เราเจอฝนนะคะ ยอมรับว่าเจออุปสรรคเยอะเหมือนกันสำหรับเรื่องนี้ค่ะเรื่องของการถ่ายทำรวมถึงสถานที่ถ่ายทำบางที่เครื่องบินผ่านตลอดทุกนาทีนะคะ ก็เลยอยากออกมาให้อย่างที่บอกว่าประณีตและละเอียดที่สุดเพราะว่าเป็นหนังเป็นละครเราเรียกว่าละครเทิดพระเกียรตินะคะ ดังนั้นทุกอย่างต้องใส่ใจอย่างมากค่ะ แล้วก็เลยต้องขออนุญาตเลื่อนออกไปนะคะ แต่ก็
ไม่นานเกินรอค่ะเร็วๆนี้แน่นอน
เพราะว่าตอนนี้ก็เร่งถ่ายทำจนถึงตี 4บ้างตี 2บ้างเที่ยงคืนบ้างนะคะ พวกเราก็ทำงานเป็นซอมบี้กันแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ เสริมพี่บุ๋มแล้วกันนะครับ ก็คือว่าแม้ว่ามันจะถูกเลื่อนอะไรก็ตาม แต่ก็ได้ชมภายในปีนี้แน่นอนครับ
ไม่ใช่ต้นปีหน้า
ไม่ก็ต้นปีหน้าค่ะ
ต้นปีหน้าไม่ได้ครับ
โอ้พี่หนุ่มนี่รู้อะไร spoil มาหรือเปล่า
พี่หนุ่มจะให้คิวถึงตี 4อีกใช่ไหมคะ
เพราะว่าเคนจะได้มาถ่ายทุกวันครับ
ตอนนี้ก็ทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะละครเรื่องลูกทาสค่ะได้ชมเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ
ครับผม ครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว